ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะแล้วก็อาจารย์ที่เคารพด้วย ก็ เริ่มกันเลยแล้วกัน มีหลายคนถามว่า ทำไมถึงเกิดมาใหญ่จัง ดูก็ตัวใหญ่อะไรก็ใหญ่ไปหมดอะไรประมาณนี้ ในร่างก็ อันนะ มีหลายคนต้องการมีหลายคนอยากได้อยากเจออะไรประมาณนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมว่าทำไมถึงมันดูใหญ่มันดูโอ่อ่าหรูหราอะไรประมาณนี้แต่ก็ ไม่ได้อะไรมาก gift ก็เป็นคนที่อะไรง่ายๆคือมีมาก็โอเคแบบ เราก็ต้องรับให้ได้นะสิ่งที่เราได้มาอะไรนี้ คือสงสัยตอนที่แม่เขาท้องเขาคงจะแบบนึกในใจว่า เห็นใจลูกกลัวว่าเกิดมาแล้วลูกไม่มีอะไรประมาณนี้มากกว่านะก็เลยให้มาซะ ตึ้มเลย ก็ โอเคค่ะไม่ได้เครียดค่ะแม่คือรักแม่มากคือไม่ได้เครียดมาก ก็อยู่ได้อยู่ในสังคมได้ไม่ได้มีปัญหาทางจิตใจใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามันก็ทำให้ตัวเองรู้สึก ไปไหนมาไหนก็ปกติ อาจจะเป็นจุดเด่นเพราะเดินไปปุ๊บอ้าว gift เดินไปปุ๊บอ้าวน้องนมอะไรแบบนี้คือทุกคนรู้จัก ตัวเราได้ง่ายมากด้วยเอกลักษณ์ ที่ สุดๆคือไม่มีใครเหมือนเป็นบุคลิกของคนที่หายากอะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์ แต่ถ้าถามว่าตัวเองเป็นคนยังไงก็เป็นคนที่แบบ ง่ายๆชิวๆอยู่แล้วค่ะเพราะว่า กับอะไรที่ให้มาใหญ่ๆมีคนมา พูดจา เขาเรียกไง จะเล่นบ้างอะไรบ้างมันอาจจะคิดมากไปอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ gift ก็เล่นได้เล่นได้ค่ะน้องนมน้องนมอะไรก็ใส่ไปนมจุดๆอะไรก็ว่าไปคือไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรมากมายคือ เราก็เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่โอเคมากกับเพื่อนๆแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้นะเธอนี้ไม่ได้อะไรไม่มีคือ ง่ายคำเดียวน้องนมก็โอเคนะ คือ น้องนมก็จบคำเดียว เป็นคนที่ สนุกสนานเฮฮามากกว่าการใช้ชีวิตแต่ถ้ามีบางเรื่องก็เป็นคนที่จริงจัง กับชีวิตเหมือนกันในบางครั้ง แต่ส่วนมากก็จะ ชอบอยู่กับเพื่อน แบบ เพื่อนต่างเพศเพื่อนผิดเพศอะไรแบบนี้มากกว่าแบบรู้สึกว่ามันจะสนุกเฮฮามากกว่ากับ เพื่อนเพศเดียวกัน แต่ก็รักทุกเพศด้วยนะคะไม่ต้องกลัวคือรักหมดค่ะคือพี่ก็โอเคค่ะก็เคารพ มากเพราะว่า คือเขาเป็นพี่เราเราก็ต้องโอเคเคารพเขา ก็ แต่ถ้านิสัยก็ถ้าส่วนโดยรวมแล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้อะไรมากคือ ไม่ดุด้วยไม่กัดด้วยคือทักทายกันได้ค่ะคืออยู่ค่ะคณะนิเทศศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยรังสิต สาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ชั้นปีที่1รหัส54นะคะคือหากันได้ไม่ต้องกลัวค่ะเจอ หันไปปุ๊บน้องนมเจอค่ะ ก็ คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะคะก็อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักแค่นี้เองว่าเป็นคนที่ ไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้คิดเยอะคือทุกอย่างไม่มีอะไรมากยกเว้น เป็นที่อยู่กันยกเว้น แน่นอน ก็ เจอกันก็ทักทายได้นะคะก็ อาจจะเป็นคลิปแนะนำตัวส่งอาจารย์คลิปแรกก็ เขินนิดบ้าหน่อย แต่ก็โอเคค่ะคลิปหน้าก็คงจะ บ้องกว่านี้นิดนึงอะไรประมาณนี้คือนี่ก็พูดตรงๆไงพูดอยู่คนเดียว กลัวเพื่อนได้ยิน แต่ก็ รู้สึกดีไว้เจอกันใหม่นะคะ